สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่องพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่องพยอมก็มีดอกไม้สีสวยๆแบบนี้มาอวดนะคะ อันนี้ก็ได้ต้นพันธุ์มาเมื่อแต่ปีที่แล้วนะคะ จากคุณน้อยนะคะ ที่เป็นเพื่อนของบ้านไร่องพยอมนะคะ ได้ให้ต้นพันธุ์มานะคะ ปลูกมาหลายครั้ง ก็ไม่ค่อยจะปลูกขึ้นนะคะ คอยจะไม่รอดนะคะ ต้นนี้เรียกว่าต้นนมสวรรค์นะคะ นมสวรรค์ พนมสวรรค์ สาวสวรรค์ หรือว่าเข็มฉัตรนะคะ หรือจะเรียกอีกว่าปางมาลีควงพีเหลืองนะคะ ต้นนี้ไม่ใช่ฉัตรพระอินทร์นะคะ หลายๆคนจะเข้าใจผิดนะคะ ถ้าฉัตรพระอินทร์นะคะ เขาจะขึ้นตรงนี้นะคะหนึ่งชั้น แล้วก็จะมีชั้นข้างล่างนะคะ จะต่อตรงนี้ขึ้นไปแล้วเขาก็จะเป็นลำต้นขึ้นไปแล้วก็จะไปมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ชื่อว่าเข็มฉัตรนะคะ ไม่ใช่ฉัตรพระอินทร์นะคะ อันนี้ขอความเข้าใจใหม่นะคะ มีการขยายพันธุ์ด้วยการใช้เมล็ดนะคะ กระจายอยู่ในประเทศจีน มาเลเซียหรือว่าศิลปินฟิลิปปินส์นะคะส่วนในไทยพบได้ตามชายป่านะคะ ออกดอกเป็นช่อ สีส้มหรือแดง ดอกคล้ายฉัตรนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูภาพไกลนะคะ นี่ค่ะ คือเหมือนฉัตรเลยนะคะ ดอกเขาสวยนะคะ แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ เขามีอยู่สองชนิดนะคะสำหรับเข็มฉัตรหรือว่าต้นนมสวรรค์นะคะมีดอกสีขาวที่มีลักษณะเหมือนกันแบบนี้นะคะ หรือว่าคล้ายกันนะคะ แล้วก็จะมีดอกสีแดงก็คือสีนี้นะคะ สีแดงหรือสีส้ม ที่เราเห็นกันนะคะ ทั่วๆไป ดอกสีขาวเขาจะเรียกว่านมสวรรค์ตัวผู้นะคะ ส่วนสีแดงส้มต้นนี้เขาเรียกว่าตัวเมียนะคะ ส่วนสรรพคุณของต้นนมสวรรค์ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ อ้าว ใครนะคะ ถ้ามีไขมันในเส้นเลือดก็หามารับประทานได้นะคะ แต่ก็สมุนไพรไทยทุกตัวมีทั้งคุณและโทษนะคะ ก่อนจะใช้ก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีนะคะใช้รากและเหง้ามีฤทธิ์ช่วยลดความดันโลหิตนะคะ โดย พบว่ารากและเหง้ามี น้ำมันหอมระเหยมีกลิ่นเฉพาะตัว อันนี้กลิ่นเฉพาะตัวนี่ยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่ายังไม่เคยทดลองนะคะ ทางภาคอีสานมีการใช้รากของนมสวรรค์มาต้มดื่มเพื่อช่วยแก้อาการตึง ในหนังศีรษะและอาการ ปวดเบ้าตาได้ดีนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะในการใช้สมุนไพร จะมีทั้งคุณและโทษก็ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าใครไม่ ชำนาญก็ไม่แนะนำนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้มาสามต้นนะคะก็ เขาว่ามีเม็ดนะคะก็เดี๋ยวจะ รอดูนะคะอันนี้รอมาหนึ่งปีเต็มๆนะคะอันนี้เขาเพิ่งจะ แย้มๆขึ้นมานิดๆนะคะ แต่ต้นก็ใหญ่แล้วนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นดอกแล้วนะคะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นพุ่มเป็นฉัตรสวยเหมือนกันนะคะ เขาเรียกเข็มฉัตรนะคะไม่ใช่ฉัตรพระอินทร์นะคะเอาไว้ถ้าบ้านไร่วังพยอมหาต้นฉัตรพระอินทร์ได้ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าดอกเขาสีคล้ายกันนะคะแต่เขาจะเป็นชั้นนะคะเป็นชั้นขึ้นไปเป็นชั้นๆเลยนะคะ เหมือนฉัตรที่เรา สำหรับไหว้ครูหรือว่า ตั้งศาลเลยทั่วไปนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เลยได้มาทำความรู้จัก กับต้น เข็มฉัตรหรือว่าต้นนมสวรรค์พนมสวรรค์สาวสวรรค์นะคะ ว่าเขาไม่ใช่ฉัตรพระอินทร์อย่างที่ หลายๆคนเข้าใจนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นเข็มฉัตรหรือว่าพนมสวรรค์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ